เดี๋ยวจะต้องร้องเพลงด้วยกัน
เพลงรักยายแมวแต่ยายแมวไม่รักช่างตี๋ แล้วจะตีมียายแมวไว้ทำไม อยู่ๆก็มาช่างตี๋ อยู่ๆก็มา จิ๊กกี้ เดี๋ยวไล่ไปอ่ะ มันค้างว่ะ ตีตี โจ ดีครับแจ็คแมว
เรื่องนั้นจะไปบาทนี่ไป จะรับจะนอนให้มึงย่องอยู่เนี่ย
ส่งยายแมวก่อน
ส่งกูมา
ยายแมวเป็นลูกเป็นเต้าจะตี สวัสดีครับ FC 31คนครับดูจังแมวครับ นานๆสักตีไลน์ที่ครับในไลน์เมื่อก่อนไลน์เฟซบุ๊กเดินที่เฟซบุ๊กเดินแปมละ แล้วเราไลน์ใหม่อ่ะแล้วขอตอบใหม่ มาเจอใหม่ครับเมื่อกี้สักตีไลน์ใหม่ครับเมื่อกี้บิ๊กบูธก็ได้เข้ามาดูครับ <laughs> ไลน์จังแมวอยู่ใน ใครไลน์มายายแมวเราดูสิ ใครไลน์มา ตาพุทธโทรมาตอนไหน
รู้อะไอ้
ตาพุทธโทรมาตั้ง3เนี่ย
ไอ้โทรมาทำอะไร โทรมาทำไม หวัง
สต็อปกันเจน
อืม
ตาพุธสวัสดีครับตาพุธ สวัสดีครับ
เออแล้ว ไอ้ หน่อยมันกลับแล้ววะ เอ๊ะ เออ
โอ้ย
แล้วโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ ที่หนึ่ง แล้วกลับวันที่อะไร กลับวันที่อะไรที่ว่า อ๋อ แล้ว เรื่องมันดีคือ เออ
ยังยังยัง
ก็คนแต่ก็เนาะก็อย่างนี้แหละ
น้ากันแก อย่างนี้เอง
เออ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีแล้วก็คนแก่จะเป็นลมหมดน่ะ
เอฟซียังแมว
กินข้าวได้ปะ
500
ไปกินนมก็กินนี่อ่ะ
500
อืม
ตาพุธมาวันไหนครับตาพุธ
อืม ลูกดิวโตอย่างอะโตแล้ว โอ้
เออแต่มีเมียแล้วเว้ยตาย
โตจนเนี่ย แต่อ่ะแล้วก็เด็กอยู่กับแม่ก็เหรอ มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะมองไม่เห็น
เออ เออหายไวๆครับ อืม
เห็นหน้าตาบุตรตะปับเห็นหน้าตาบุตรเลย
เออ เออ อะไร
เขาถามว่ากินข้าวหรือยัง
กินแล้ว กินแล้ว อืม อืม
อุ้ย สวัสดีครับ
เห็นแล้วเห็นสีว่ะ
สวัสดีเลย
เอ๊ะ
อยู่บ้านครับ
เห็นเห็นไอ้ตีบ่าป่ะ
บ้านอยู่บ้านหนูว่าไลฟ์สดเจแมวครับ ไลฟ์สดเจแมวอยู่ครับ ไลฟ์สดเจแมว
อืม
ไลฟ์
มึง
นะ แล้วเรื่องขึ้นสิ
เอามึงไปอยู่ทำไมอ่ะมึงไปอยู่ก็ทำไม รถ ตะพงเลย อ่ะ แต่นอนไปหน้าตาแล้วเหรอ อยู่บ้านเขาสิ อืม นอนกันแล้วมั้งเขาอ่ะ เออ เออเออเออ ไหนสีไหนมึงอ่ะ
เด็กเกิดเกี้ย
มึงจะเสือกเอาไปไหนกับโคตรฝึกไว้เนี่ยตีดำ
โอเค นี่ไงวางอ่ะ
ไปไว้อีเลย
ใครส่งอะไรมาให้ยังไม่นักเนี่ย
โอ้โหเอาไปไว้ เสือก
ใครเสือก <laughs> ยายแมว อาบน้ำตอนไหนยายแมว สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงจ้างแมวใช่ไหมครับใช่ใช่เลยมาครับ แต่จ้างแมวก็ไม่อาบน้ำทีเนี่ยไม่รู้ว่าจ้างแมวเป็นอะไรครับเขาอาบน้ำช้ามากเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราขอตัดอันนี้ก่อน